สวัสดีค่ะทันสิตานะคะหรือว่าเรียกว่าแพงก็ได้นะคะปัจจุบันอายุ42ปีแล้วนะคะก็คือเสื่อมเนื้อมาจากว่าเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะคะเริ่มมีอาการปวดเข่านะคะปวดจนแบบแสบเลยแสบจนเดินเวลาจะเดินขึ้นบันไดนะคะก็คือต้องบบต้องยกเท้าตรงๆก็เลยสุดท้ายได้ไปหาคุณหมอนะคะก็คุณหมอกว่าเกิดอาการกระดูกข้อต่อเสื่อมเหมือนน้ำในข้อเสื่อม ก็เลยมีการละขั้นตอนอการรักษาคือฉีดยาเนาะก็คือฉีด3มเข็มอาทิตย์ละหเข็มติดต่อก,กันก็คือดีขึ้นแล้วก็อยู่ได้ประมาณ2ปีก็เริ่มมีอาการเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เหมือนเดิมเลยไปหาหมอฉีดยาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในขณะนั้นก็คือมีการทานยาต่อเนื่องไปรเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้องมีการรักษาเหมือนเป็นการกายภาพขานะคะ มีท่าออกกาลังกายที่คุณหมอสอนมาเพื่อจะให้แบบว่าเหมือนกับขาเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีร้อเพราะว่าเรายังต้องอุ้มลูกเหมือนเดิมแล้วก็มีแบบต้องอุ้มลูกขึ้นบันดงบันไดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหลังจากครั้งที่2ที่พี่ฉีดเนี่ยปรากฏว่ามันอยู่ได้แค่6เดือนพอ6เดือนมันเหมือนมีอาการอีกก็คืออาการเหมือนเดิมเป๊เลย เฮ้ยบอกว่าเฮ้ยมันมันมัน,ม,นมันเร็วไปเพราะคุณหมอบอกแล้วว่ามันน่าจะอยู่คือครั้งหนึ่งที่ฉีดมันต้องอยู่ได้มา 2- อสาปีอาจจะครั้งแรกอยู่2ปีแต่ครั้งที่2เนี่ยมันแค่6เดือนมันก็คือปวดอีกทํายังไงดีหนึ่งก็คือกลัวว่าต้องมีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องเหมือนกับอยากจะลองหาอะไรมาเสริมนะคะสุดท้ายก็เลยได้มารองที่โอมก้คอลลาเจนก็ทานได้ประมาณเอ,อ่เริ่มต้นเลยประมาณเกือบ3 3, 4วันนะคะ อาการมันมันเหมือนน้อยลงแต่ก็ยังเสียดเสียดอยู่อะแต่ว่าอาการตอนแรกคือมันตึงคือต้องตึงขาถึงจะเดินได้อันนี้คือคือแบบถึงจะขึ้นบันไดได้อันนี้คือแบบเออมันมันงอนนิดนิดหนึ่งแล้วคือไม่ไม,ไม่ไม่ค่อยเจ็บละผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์หนึง่งคือรู้สึกเออมันมันไม่เจ็บเราเดินได้ค่อนข้างจะปกติแต่พอผ่านไป3มอาทิตย์เนี่ยเห็นชัดเจนมากว่า ดีนะแต่ว่าร่างกายเราคือไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือประมาณแปดแปดสิบเก้าสิบก็ยังมีแบบเหมือนได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอยู่เลยนะคะก็คิดว่าหน้าจะทานโอเมก้าคอลลาเจนต่อไปนะคะก็ยังไงต้องขอขอบคุณตีเลยเออโอเมก้าคอลลาเจนนะคะที่ทำให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะแต่